สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พูดแล้ว กอ.รมน.ยัน เอกสารจริง ตั้งโซล่าเซลล์ สี่สิบห้า ล้าน ในพื้นที่ทุรกันดารอำเภออมก๋อย กอ.รมน.ยันเอกสารจริง ที่ใช้ในโครงการส่งเสริมพลังงาน ในพื้นที่ไกลทุรกันดาร ห้า พื้นที่ พลตรีธนาธิปสว่างแสง โฆษกกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอ.รมน.กล่าวถึงกรณีที่มีเอกสารที่เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ของกอ.รมน.ภาคสามว่าจากการประสานงานกับเลขาธิการกอ.รมน.ภาคสาม ได้แจ้งมาแล้วว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารฉบับจริง และเป็นเอกสารที่ใช้ในการเผยแพร่ราคากลางของโครงการ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอน พรบการจัดซื้อจัดจ้าง มาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง ของภาครัฐ ด้วยวิธีการประมูลราคากลาง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมบัญชีกลาง หรือ e-bidding สำหรับงบประมาณของโครงการจำนวน สี่สิบห้า ล้าน ได้ผ่านการรับรองราคาจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรายละเอียดของโครงการพอสรุปได้ดังนี้เป็นการดำเนินการจำนวน ห้า พื้นที่ในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการดำเนินการโดยมีการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์จำนวน สองร้อยสิบ กิโลวัตต์ และเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น พร้อมระบบกักเก็บพลังงาน แบตเตอรี่ลิเธียมจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ กิโลวัตต์ และได้ดำเนินการจัดทำโครงข่ายไฟฟ้าชุมชน โดยมีการลากสายไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านจำนวน ห้าพันสี่ร้อยเก้า เมตร และติดตั้งเสาไฟฟ้าเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ